ตำบอนหวานเพื่อสุขภาพง่ายๆครับ เมนูนี้จะเน้นเพื่อสุขภาพครับบอนหวานคือบอนที่ไม่คันครับ เมนูนี้สำหรับท่านที่ไม่กินเนื้อก็ใช้ได้นะครับ ส่วนประกอบก็มีข่าแก่ พริกแห้ง กระเทียมครับ และก็หอมแดงแค่นั้นนะครับ ส่วนที่จะทำให้เกิดรสเปรี้ยวนั้นก็แล้วแต่ครับ จะใช้มะนาวหรือว่ามะขามเปียกก็ได้ครับ แต่อันนี้ผมใช้มะนาวบีบใส่ทีหลังครับ ส่วนวิธีการตำน้ำพริกนั้น ผมใส่หอมแดงเข้าไปทีหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับบอนหวานกันก่อนครับ ลักษณะพิเศษก็คือใบสีเขียวเข้ม ใบค่อนข้างกลมครับ แล้วก็ใบหนาครับ คลิปนี้ผมจะแจกพันธุ์บอนหวานสำหรับท่านที่สนใจให้ถึงบ้านครับ กติกาอยู่ท้ายคลิปครับ ลองไปฟังดู ยอดอ่อนประมาณนี้ก็แกงได้ครับ อันนี้ปลูกไว้ริมบ่อปลาครับ แต่ถ้าไม่มีบ่อปลาก็ปลูกในกระถางได้ครับ เขาจะชอบน้ำหน่อย พอเราตัดมาแล้วก็เอามาล้างครับ คัดเอานะ อันนี้ก็กินได้ทั้งวันนะครับ อันนี้ได้2จานนะครับที่เก็บมาเนี่ย เอาฝากเพื่อนบ้านจานหนึ่งเราก็กินจานหนึ่ง มันจะอ่อนประมาณนี้ครับ บอนหวานมันจะปกติเขาจะต้นใหญ่กว่านี้นะครับ เท่ากับบอนธรรมดาพอดีแม่บ้านเขาตัดทิ้งก็ได้แต่ประมาณนี้ครับ บอนหวานเป็นบอนที่กินแล้วไม่คันนะครับ ทำแล้วกินได้ 100% นะไม่ต้องกลัวคันนะ สังเกตดูมือผมที่แกะเอาเปลือกออกนะฮะ มันก็จะเป็นยางติดนิดหน่อย แต่อันนี้ถ้าล้างมือก็ออกเลยฮะ จะใช้ก้านแล้วก็ยอดนะ ก้านที่2แล้วก็ยอดนะ อันนี้ผมตัดมาเลยนะ จะปอกหรือไม่ปอกก็ได้ อันนี้ผมไม่ดูวิธีปอกเปลือกออก ก็ปอกเหมือนตูนนะครับ เอามือจับแล้วลูดออกด้านข้าง คลิปนี้จะใช้เวลาประมาณ10นาทีนะครับ เราจะคุยกันเรื่องอื่นด้วยครับ บอนหวานเป็นบอนที่ผมหาพันธุ์มาปลูกจากอำเภอพร้าวนานแล้วนะครับ มันจะไม่คันนะครับ กินยังไงก็ไม่คันคอครับ ไม่ต้องกลัวทำไม่เป็นนะครับ เวลาเราจับเราปอกเราสัมผัสเขานี่ไม่ต้องกลัวเรื่องความคัน อันนี้ผมก็จะเริ่มออกนะครับ แต่ถ้าต้องการไฟเบอร์ในลำไส้เยอะๆไม่ต้องก็ได้ครับ นึ่งไปทีเดียวเลยครับ เมนูนี้จะเน้นเพื่อสุขภาพครับคือไม่ใส่เครื่องปรุงที่ไม่มีประโยชน์คือเครื่องปรุงรส แล้วก็เผื่อคนที่กินเจได้ก็จะไม่ใส่พวกเนื้อเข้าไปนะครับถ้าคนที่อยากกินเนื้อผมว่า เราเอาย่างเอาทอดยังไงก็ได้ครับกินเป็นเครื่องเคียงครับ อันนี้ก็ใช้แทนน้ำพริกนะครับคือมันออกเผ็ดนิดหน่อยแล้วก็เปรี้ยวรสของมะนาวหรือว่ามะขามเปียกแล้วก็จะได้รสชาติที่หวานกลมกล่อมของบอนนะครับซึ่งมีกลิ่นหอมที่เป็นลักษณะเฉพาะตัวของเขาครับ ส่วนแคบหมูเนื้อต่างๆนั่น ผมว่าเอาไว้เป็นเครื่องเคียงดีกว่าครับหรือว่าจะทำกินกับไข่เจียวก็ใช้ได้นะครับ ก็ราดกินอันนี้ผมพยายามจะลืบออกให้หมดนะ แล้วก็หักอีกด้านหนึ่ง หักด้านตรงข้ามมา ถ้ามันเหลือตรงนั้นมันลืบไม่ได้ใช่ไหมดัด เราหักด้านตรงข้ามมันก็จะลืบได้ นะฮะ ออกได้ อันนี้ทำแบบประณีตหน่อยเนาะไม่ให้มี เปลือกข้างนอกมัน นี่ครับดึงเข้าไปฮะใบตัวนี้ใช้ได้อยู่อันนี้เป็นใบแรกหรือใบที่สองใช้ได้อยู่ อันนี้ เมนูนี้เน้นเพื่อสุขภาพนะครับ อาทิตย์ละครั้งหรือว่า นานๆกินทีจะดีต่อระบบลำไส้ครับ ที่จริงผมจะคุยเรื่องระบบลำไส้ด้วยเพราะว่า มันต้องกินอาหารประเภทนี้ครับมันจะขับถ่ายได้สบายท้องครับ อันนี้พอล้างน้ำเสร็จผมก็ใส่ซึ้งนะครับนึ่งเข้าไปเลยนะได้ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเราจะใส่มะขาม เปียกมะขามที่สุกแล้วก็ใส่ไปตรงนี้เลยถ้าจะใส่หมูสามชั้นก็ใส่ไปตอนนี้เลยนะครับ ไม่ใส่หมูไม่ใส่เนื้อครับ นึ่งแล้วก็ได้ประมาณนี้ครับเสร็จแล้วก็เอามาพักไว้ครับ บางคนก็จะใส่ตอนนึ่งแต่นี่เราจะ กินให้มันสดหน่อยครับจะได้คุณค่าทางอาหารแล้วก็คุณค่าทางสมุนไพร ก็ตำข่าแก่กับพริกแห้งไปก่อนครับมันมีขั้นตอนอยู่นะครับ คนที่ระบบขับถ่ายหรือว่าระบบลำไส้ไม่ค่อยดีก็ลองกินบอนหวานดูนะครับผมเน้นบอนหวานนะครับบอนคันผมไม่ชอบนะครับผมกินแล้วรู้สึกคันคอคันลำไส้นะครับ ตำข่าก่อนครับใช้ข่าแก่ตำเสร็จแล้วก็ใส่พริกแห้งเข้าไปครับ พริกแห้งกับข่าพอตำละเอียดเสร็จแล้วก็ใส่กระเทียม ข่าแก่กับพริกแห้งนี่เขาให้ลดร้อนนะครับมันกระตุ้น ต่อมอยากอาหารแล้วก็การทำงานของระบบลำไส้นะครับ เมนูนี้บางคนบอกไม่น่ากิน แต่คนโบราณเขากินกันมาเพราะว่ามันมี สรรพคุณอยู่อย่างหนึ่งคือ ช่วยให้ระบบการทำงานของลำไส้ของเรานี่มันปกติครับเพราะว่า ข่าพริกกระเทียมนี่มันมีฤทธิ์ทางยาคือมันร้อนครับ ฝรั่งเขาเรียกว่าฮอตนะครับร้อนนะ คือกระเทียมข่าพริกนี่ มันจะมีคุณค่าทางสมุนไพรนี่ก็ไม่ควรจะไปเจียวมันมากนะครับกระเทียมนี่ก็รู้ว่ามีค่า HP สูงกว่าเชื้อไวรัสโคโรนานะครับมันสามารถกำจัดเชื้อของไวรัสโคโรนาได้นะครับ กับพริกนี่ผมจะตำก่อนเนาะแล้วก็ตามด้วยกระเทียม แล้วก็ หอมแดงนี่ผมใส่ทีหลังเพราะว่ามันมีน้ำและกลิ่นเนาะมันจะกระเด็นนะครับ ตำ3อย่างนี้ให้ละเอียดครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหอมแดงครับ ประมาณนี้ครับ หอมแดงมัน ละเอียดง่ายเนาะเราก็ใส่ทีหลังครับ คนเราจะมีอายุที่ยืนยาวได้นี่ต้องทำอาหารเป็นนะผมบอกให้รู้ก่อน เพื่อนผมหลายคนเตือนไปแล้ว บอกว่าให้เมียทำให้ <laughs> เมียตายมาลำบากเลย <laughs> อายุมากแล้วจะไปเอาเมียใหม่ก็ไม่ได้แล้วเนาะ จะไปเอาเมียหนุ่มสาวเงินก็มีไม่เยอะแล้ววัยเราก็ไม่ให้เนาะเข้ากันไม่ได้อีก วิธีตำไม่ให้กระเด็นก็ใช้มือแบบนี้ครับมือบังไปข้างหนึ่ง ไม่กระเด็นแน่นอนนะ อันนี้ถ้าจะพูดให้สวยงามก็คือเป็นสูตรสมุนไพรนั่นแหละครับ คือกินแล้วดีต่อท้องทำให้เหมือนน้ำพริกอะครับ แล้วก็บอนหวานก็เป็นส่วนประกอบก็จะออกรสเผ็ดครับ ส่วนใบมะกรูดถ้ามีก็ใส่ครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ใส่ผักชีต้นหอมก็ใช้ได้แล้วครับ กระเทียมเจียวไม่ต้องใส่ก็ได้ครับไม่ค่อยดีต่อสุขภาพนะครับ พวกพริกกระเทียมนี่พยายามล้างนะครับเพราะเราซื้อมาจากตลาดบางทีก็มีฝุ่นมีเชื้อราอะไรผมคิดว่ามันต้องมีบ้างแหละครับ กระเทียมเนาะคลิปก่อนผมพูดไปแล้วมันมีค่าของ HP ที่สามารถฆ่าเชื้อของไวรัสโคโรนาได้ ส่วนจะกินกระเทียมกับหัวหอมให้ได้คุณค่าอาหารนี่ต้องกินสดครับ เอาไว้เป็นเครื่องเคียงได้นะครับ เสร็จแล้วก็เจียวน้ำมันครับ ใช้พริกที่เราทำนะเจียวน้ำมันนะเจียวให้มันหอมๆอย่าใส่น้ำมันเยอะนะครับใช้ไฟอ่อนๆครับ ถ้าใช้ไฟแรงนี่ไหม้แล้วขมทันทีนะครับใช้ไม่ได้นะครับ ค่อยๆเคี่ยวไปครับให้มันหอมๆแล้วก็แตกมันนะครับนิดหน่อย สูตรนี้ผมกะให้ทำง่ายๆครับไม่เกิน20นาทีนะครับผมทำ เสร็จแล้วก็จะใส่ บอนหวานที่นึ่งไว้นะครับสังเกตดูพริกจะเยอะกว่านะครับ คือหนักไปทางกระเทียมแล้วก็ข่านะครับ แล้วก็ใส่ เข้าไปผัดให้เข้ากันครับให้หอมๆแล้วก็ ปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาวหรือว่าน้ำปลาก็พอแล้วครับผมไม่กินผงชูรสแล้วก็เครื่องปรุงเท่าไหร่ กะปิก็ไม่กินนะ แค่นี้ก็ได้1วันแล้วครับเพราะว่าเรากินกับไข่เจียวเนาะ บางทีก็อาจจะมีหมูย่างหมูปิ้งแล้วแต่ครับกินให้มัน ถูกปากถูกใจแล้วกัน คลิปนี้ก็คงง่ายๆแค่นี้ก่อนครับคงไม่ได้จัดจานสวยๆให้ดูครับ ใครอยากได้พันธุ์บอนหวานไปปลูกที่บ้านก็ ช่วยกดแชร์ให้หน่อยครับคนที่ติดตามแล้วกดแชร์ก็ได้ครับ หรือว่าคนที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามแล้วก็แคปหน้าจอส่งมานะครับ ผมจะส่งให้ทั่วประเทศนะครับ3หัวนะครับต่อ1แชร์หรือว่า1ติดตามนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อาหารเพื่อสุขภาพก็ยังต้องกินกันต่อไปจะพยายามทำไม่ให้ซ้ำคนอื่น แล้วก็คลิปเรื่องความสำเร็จการใช้ชีวิตก็จะพยายามหาคน ที่เต็มใจที่จะเผยแพร่เป็นวิทยาทานมาให้เรื่อยๆครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ